Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับแพ็คมาใหม่วันจันทร์เราก็ตามธรรมเนียมนะครับเราก็ต้องอาจจะมีพูดถึงผลบอลเมื่อคืนนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนนิวคาสเซิลนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมได้แชมป์ที่รอคอยมานานกี่ปีนะ70 ปีเลยปะโอ้ยาวนานมากนะเฮ้ยใช่เหรอเมื่อก่อนนิวคาสเซิลเนี่ยตอนมีอลันเชเลอร์นะครับผมโอ้โหน่าติดตามมากนะครับดูแล้วมันมากนะครับอลันเชเลอร์ตอนนั้นนะตอนสมัยยุค 90 นะครับก็อีกหนึ่งถ้วยจบลงไปแล้วนะครับในเกาะอังกฤษหรือว่าคาราบาวครับนะครับตอนนี้ก็เหลือพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมที่โอกาสคว้าแชมป์สูงมากๆถ้าไม่สะดุดแบบต้องสะดุดแบบติดต่อกันหลายแมตช์จริงๆนะครับผมคงไม่พลาดแล้วล่ะนะส่วนแมนยูเมื่อคืนก็ชนะ 3-0 นะครับผมแล้วก็เด็กผีเขาก็รอลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปครับผมอ่ะแพ็คใหม่วันจันทร์นะครับผมนี่มาทดแทนแพ็คเก่าที่เงียบเหงาซะเหลือเกินนะสัปดาห์ที่แล้วเอ็ดการ์ดาวิดนะครับริวัลโดแล้วก็เดวิดเบคแฮมนะครับคือถ้าเกิดเบคแฮมมันมาร่างเป็นบิสเนี่ยมันจะบูมมากกว่านี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะจันทร์ที่แล้วนะครับแพ็คใหม่มานี่ก็ไม่รู้ว่าจะเงียบหรือเปล่านะครับ National Midfielders ครับผมแต่อย่างน้อยก็ยังมีพอลสโคครับไอหัวแดงเพลิงนะครับผมนำทัพมาพร้อมกับหลุยฟิโก้หลุยฟิโก้มาพร้อมกับสกิล Momentum Dribbling นะครับผมฟิโก้นี้ก็จะเป็นร่างที่ตอนอยู่เรอัลมาดริดนะครับโลโก้สโมสรเป็นเรอัลมาดริดนะครับนี่ฮะมาดริดนะครับผมแต่ก็เป็นการ์ดทีมชาตินะครับทีมนี้เป็นการ์ดทีมชาตินะครับผมมาพร้อมกับ Momentum Dribbling นะครับผมหลายคนชอบเป็นถ้าอยากให้มาพวก Edge Crossing อะไรจะดีกว่านะหลุยฟิโก้จะเก่งเรื่องเปิดนะครับแต่เท้าซ้ายร่างนี้ก็ไม่ได้ perfect นะครับผมและที่สำคัญคือเป็นสไตล์ hole player นะ hole player เนี่ยน่าสนใจเอามาเล่นเป็นกลางรุกนะครับผมจะไม่ใช่ปีกนะครับถ้าปีกเนี่ยมันก็อาจจะเล่นเป็นหน้าต่ำหรือเป็น off style หรือเป็นแนวแบบว่าเป็นตัวเติมริมเส้นอะไรเงี้ยเหรอนะครับ พี่โคก็พยายามทำให้มันต่างจากร่างเก่านะครับเพื่อให้เราอยากได้นะครับประมาณนั้นนะครับ hole player นะน่าสนใจนะครับสำหรับลุยฟิโก้นะครับ Momentum Dribbling นะครับส่วนแต่ตำแหน่งหลักเป็น RMF นี่แหละประเด็นนะครับเพราะตำแหน่งหลัก RMF เนี่ยจะอัพแบบไหนนะครับผมให้ค่าพลังสูงสุดและโดนใจเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมส่วนไอหัวแดงเพลิงอันเนี้ยผมชอบตรงที่ว่าตำแหน่งหลักจะเป็น AMF นะครับปกติพอสโคเนี่ยก็จะมี ความสามารถนะครับผมอยู่ที่เกมรุกมากกว่าเกมรับอยู่แล้วนะครับแต่บางร่างนี่ก็จะเป็น Orchestrator บ้าง CMF บ้างนะครับเคยเห็นร่าง DMF ด้วยมั้งนะแต่ร่างนี้ก็ใส่มาเป็น AMF พร้อมกับสไตล์ Creative Playmaker เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูสเกล stat ค่าพลังข้างในนะครับว่าเหมาะสำหรับการอัพเป็นสายกลางรุกมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่จริงๆน่าจะมีสกิลพิเศษเป็นแบบสกิล Knuckle เอ้ยไม่ใช่ skill แบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงแบบ ความรุนแรงด้วยความรุนแรงอ่ะไม่ใช่ Blitz Curler นะ น่าจะมีอีกหนึ่ง skill พิเศษนะครับผม Blitz Curler คือยิงปั่นโค้งใช่ป่ะแต่ว่าอยากจะให้มี skill อีกพิเศษอีก skill หนึ่งเป็น skill พิเศษที่เพิ่มศักยภาพในการยิงอ่ะ อาจจะเป็นยิงอะไรอ่ะกระสุนโลกันงี้เหรอ <laughs> บอลพุ่งแรงอะไรเงี้ยนะแต่ปัจจุบันมันก็พุ่งแรงอยู่แล้วถ้ากด stunning นะ ร่างนี้นะครับ Creative Playmaker มาพร้อมกับ Booster เป็นเทคนิคนะครับผมแล้วก็ skill พิเศษเนี่ยก็จะเป็น Visionary Pass นะครับ มา skill เป็น Passing ซะงั้นนะครับผม ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับไม่มี skill พิเศษนะครับดาแกนสตอยโควิดนะครับผม อดีตนักเตะทีมชาติยูโกสลาเวียนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นเซอร์เบียแล้วนะครับผมนี่ก็มีทั้ง ร่างโค้ชและก็ร่างนักเตะนะครับอันนี้คือร่างนักเตะนะครับผมในวัย 25 ปีนะครับตอนนั้นอยู่หมักเซยนะตอนเล่นให้กับหมักเซยนะครับโลโก้สโมสรเป็นหมักเซยก็เป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับไม่มี skill พิเศษนะครับขอดู teaser หน่อยดิทั้ง 3 คนนะครับแพ็คใหม่นี้นะฮะ teaser บ่งบอกความเก่งกาจจุดไหนจุดเด่นหรือเปล่านะครับขอดูนิดนึงนะฮะไปลุยฟิโก้ครับพอสโคสตอยโควิด ไม่ใช่สแตนโควิดนะสตอยโควิดนะครับคนละคนกันนะครับ นี่ลุยฟิโก้ครับผมล็อกเข้า แล้วก็โยกอีกทีนึงนะครับแล้วไปต่อแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหกระโดดยิงฮะ จังหวะทำประตูได้จากการยิงแบบนี้ stat ค่าพลังจะเน้นไปที่การยิง shooting kicking power หรือเปล่านะครับสวมปลอกแขนด้วยนะครับในปีนั้นนะครับพอลสโคครับโยกหลบนิดนึงนะครับแตะหลบแล้วก็ยิง มา ยิงแบบใต้ๆลูกนิดนึงนะครับผม teaser เดี๋ยวนี้ค่อนข้างทำมาสั้นนะ อาจจะเห็นแค่จังหวะเดียวนะครับนี่จังหวะยิงแบบง่ายๆ ปึ๊กเข้าไปนะครับ แม่อยากเห็นร่างที่แบบว่ายิงรุนแรงมากๆ kicking power 108 อะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็สตอยโควิดครับดูดบอลลงนะครับล็อกหลบ back แล้วก็ กดด้วยขวาหรือซ้ายวะเมื่อกี้มุมเหมือนซ้ายเลยแต่ยิงขวาเหรอสตอยโควิดนะครับผมก็มี จังหวะการทำประตูทั้ง3คนนะครับ ยิงขวานะไม่ใช่ยิงซ้ายนะ โอเคครับก็ประมาณนี้สั้นๆนะฮะ teaser ช่วงนี้ก็ทำสั้นๆได้ใจความนะครับ ค่าพลังนะครับสำหรับสตอยโควิดเนี่ยถ้าใช้โค้ดอินสกี้ auto นะครับผมไปอยู่ที่ประมาณ103นะครับไม่แน่ใจว่าไป104ได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือดูแบบคร่าวๆเผินๆแบบ auto นะครับอยู่ที่103 104นะครับสำหรับดาแกนสตอยโควิดนะครับส่วนไอหัวแดงเพลิงฮะพอสโค พอสโคได้อยู่ที่ประมาณ 104 นะครับ จะเด่นที่เรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลแล้วก็ passing มากกว่าเป็นตัวสร้างสรรค์เกม อันนี้น่าผิดหวังนะ Kicking Power ก็อาจจะต้องอัพ Lower Body Strength เพื่อให้เตะแรงนิดนึง แต่เตะแรงก็ยังแบบปริมๆสีฟ้าหน่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ 90 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้น่าเสียดาย อาจจะไม่ใช่พอสโคที่เราเคยเห็นนะครับ ก็คือเป็นพอสโคที่ยิงได้เบากว่าร่างอื่นๆนะครับถ้าพอสโคไม่น่าสนใจแล้วใครจะน่าสนใจเนาะส่วนหลุยฟิโก้นะครับ ฟิโก้นี่แหละน่าสนใจนะครับผมจะไปอยู่ที่ 105 มาตรฐานซึ่งอาจจะทำ 106 ได้นะครับผมแต่ประเด็นคือตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยเป็น RMF นะครับต้องดูค่าพลังแฝงข้างในนะครับค่าพลังแบบไม่ได้ตรงตำแหน่งเนี่ยอาจจะมีค่าพลังสเกลที่น่าสนใจนะครับสำหรับหลุยฟิโก้นะครับ 105 นะครับแต่อาจจะไปถึง 106 ได้นะครับอันนี้ผมดูแบบเผินๆเลยนะครับผมยังไม่ได้ดูแบบยังไม่ได้ลองปรับอะไรมากนะครับผม 3 คนแพ็คใหม่นี้นะครับลองกันหรือเปล่าครับ วัดกันหรือเปล่าครับส่วนผมนั้นเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะเกลือให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมีแพ็คไหนอะไรยังไงออกมานะครับผมก็มีหน้าที่เกลืออย่างน้อยๆเนี่ยสุ่มให้ดูสัก1จุ่มนะครับผมเมื่อกี้ก่อน9โมงก็ไปเก็บทองมาเพิ่มนะครับเพื่อให้ครบ900นะครับผมเพื่อจะเปิดได้สักจุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าแหมแพ็คผมจะสารภาพเลยนะไอ้แพ็คเอ็มบัปเป้เนี่ยผมหมดไปกับแพ็คเนี่ยหลาย ID มากนะเปิดไป900 1,800 1,000 2,000 ทองเปิดไป ID ละ 3-4 จุ่มจุ่มละ 9 จุ่มละ 10 ตัวนะครับผมยังไม่ได้เอ็มบัปเป้เลยอะตอนแรกกะว่าจะตั้งใจอยากให้มีแบบ1 ID ที่มีเอ็มบัปเป้บิสเคอร์เลอร์ร่วมกับ ID ร่วมกับตัวอื่นหน่อยนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้สมหวังดังปรารถนาเลยนะสำหรับเอ็มบัปเป้อะ ไม่รู้ว่าจะยอมแพ้หรือเปล่าเนี่ยเหลือเวลาประมาณ 3-4 วันนะครับแต่อยากมีเก็บไว้จริงๆนะสำหรับเอ็มบัปเป้ร่างนี้นะครับผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับบางคนไม่อยากได้นะแต่ผมอยากได้เก็บไว้นะครับผมอยากลองเล่นหลายๆแมตช์ยาวๆยืดๆนะครับผม มาค่อยว่าการเอ็มบัปเป้ครับผมเรามีหน้าที่เกลือแพ็คนี้นะครับให้รับชมกันนะครับอย่างน้อยๆขอหลุยฟิโก้ถ้าเลือกได้นะขอหลุยฟิโก้มาโดนบันดาลใจหน่อยนะครับผมเป็นตัวอย่างครับไป 1 2 3 ไป หูแตกหน่อยครับผมตุ้มหน่อยครับตุ้ม เรียบร้อย เท่าอีกแล้ว โอ้โห อาเลเซอร์มาเฮ้ยฟิโก้เปล่าเปลี่ยนสีโอ้โหบ้าบอเปลี่ยนเป็นสีเขียว นึกว่าเป็นสีเลือดหมูโปรตุเกสแล้ว โอ้ย อะไรวะมีหน้าที่เกลือจริงๆไหมเนี่ย เปิดบ่อยๆมันก็ชิน เปิดทีละครั้งทีละรอบ <laughs> เปิดทีละจุ่มสองจุ่มมันก็ชิน เหลือ7 บาทนะกินข้าวยังไม่ได้เลย7 บาทสมัยนี้ซื้ออะไรได้บ้างในทอง7 บาทเนี่ยโอ้โห โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้มาปลอบใจเลยฮะนานมากแล้วที่ผมเปิดแบบเกลือแบบนี้นะครับผมแล้วไม่ได้แบบให้รางวัลมาสักตัวหนึ่งก็ไม่มีนะครับไม่ว่าจะแพ็ควันจันทร์จันทร์ไหนนะครับหลายจันทร์แล้วล่ะเกลือแบบนี้ตลอดเลยนะครับผมใครมีงบเยอะนะครับใครตั้งเป้าหมายไว้นะครับผมหรือว่าจะลองดูท่าทีก่อนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับแพ็คใหม่วันจันทร์นี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครยังไม่เปิดก็ขอโชคดีนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time